คนนี้ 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 เขาก็คือเพื่อนตัวน้อยของเรา เฮ้นาจ้า คนนี้ เขานี่ไง คนนี้ เขา
โอเคกราบสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีคลิปพิเศษหนึ่งที่ผมจะบอกว่า ถ้าในคลิปที่ผมที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องในที่ว่าของซากิโซไรอ่ะที่ผมบอกว่ามี character ทั้งหมด สี่สิบห้า คนใช่ไหมครับ ใช่ครับ นี่คือหนึ่งใน สี่สิบห้า คน และผมจะบอกว่านี่คือการ์ดที่ผมพกออกไปติดตัวกับเวส Tactical Vest ตลอดเวลา ซึ่งการ์ดพวกนี้มันมีความสามารถก็คือมันสามารถเล่นเป็นเกมได้ โดยผมจะเล่าให้ฟังก็คือ ในขณะที่ตอนนั้นผมนั่งรออาหารและมีลูกค้าเต็มเพียบในร้านนั้น ผมรอนานมากจนนึกไอเดียว่า เอ๊ะ ผมมีสิ่งนี้อยู่นี่นา ใช่ มีสิ่งนี้อยู่ แถมก็มีเยอะด้วย ใช่ ผมพิมพ์ได้หมดสี่สิบห้า คน ทีเนี้ยมันสามารถมาเป็นการ์ดเอาไว้เล่นเกมได้ด้วย ซึ่งผมจะบอกว่าเล่นยังไงนะก็ ต้องมีอะไรบ้าง ผมจะบอกง่ายๆเลย คือ คุณขอแค่มีการ์ดเพียงแค่ อย่างน้อย สี่สิบถึงห้าสิบ ใบ ก็พอแล้ว แล้วก็ กับเหรียญ เป็นเหรียญบาท เหรียญห้าก็ได้ เนี่ยครับ จะเหรียญเหรียญห้าเหรียญสิบก็ได้ แล้วแต่เลยว่าจะเลือกเหรียญแบบไหนในการที่จะทอยเล่น ซึ่งกติกาง่ายมาก แค่แบบยังไงอะเหมือนเป็นการเล่นแบบคล้ายๆเกม Call of Duty แต่ไม่ใช่แบบว่าเป็นในโทรศัพท์นะแต่คือเป็นการ์ดเกมในกติกาเล่นก็คือใครออกหัวหรือก้อย ถ้าออกใครออกได้แบบนั้น คนที่ไม่ได้ออกแบบนั้นก็ถือว่าโอเคตายไป ก็กติกานี้ง่ายๆมาก เหมือนตัวอย่างเช่น ผมจะให้นางาโตะสู้กับบิสมาร์คแล้วกัน โดยผมจะทายว่าถ้าออกหัวคือบิสมาร์ค ก้อยคือนางาโตะ จะลองดูนะครับ อ่า หัวใช่ไหมครับ เออผมจำไม่ได้ว่าอะไร โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ในคลิปจำได้ไหม โอเคเอาขอใหม่ที หัวคือบิสมาร์ค ก้อยคือ นางาโตะ เอ๊ะ ก็ใช่นี่ เออ ใช่ใช่ใช่ แปลว่าบิสมาร์ครอดนางาโตะตาย ก็ประมาณนั้น ก็คือ โดยกติกาก็คือ คุณจะมีทีมทั้งหมดอย่างน้อย หก ทีม ใช่ครับ ต้องมีอย่างน้อย หก ทีม ซึ่งในการจั่วผมจะสับการ์ดไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ถ้าได้ถึงจำนวนนั้น ผมก็จะแบ่งเป็นอย่างน้อยทั้งหมด หกใบ แล้วก็ถ้าต่อสู้ไปเหลือเพียงแค่ อ่า สองการ์ดใบสุดท้าย ถ้าสองการ์ดใบสุดท้ายเมื่อไหร่นั่นคือแพ้ว่าฝ่ายตรงข้าม หรือโอเคฝ่ายที่มีสองการ์ดนั่นถือว่าแพ้เลยนะ นี่คือกติกาการเล่นง่ายมาก วันนี้ผมก็จะมาสาธิตในการเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมารอสักครู่กันนะครับ มา ผมจะเริ่มทำการสับการ์ดแล้วนะครับ โอเค สับการ์ดแล้วนะครับ ต้องอันนี้ผมจะสับสองครั้งโดยที่ไม่รู้ว่าใน squad นั้นมีใครบ้าง โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ทายว่าเป็นใคร โอเค สอง สาม สี่ ห้า หก ปกติจะมีห้าใช่ไหมในเกม แต่ว่าเหตุผลที่หกเพราะว่าถ้าถึงสามเมื่อไหร่นั่นแปลว่าจะเสมอกัน บางทีกว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ โอเค เปิดหน่วย squad ไปเริ่ม อ่า มาเริ่มที่อาร์ฟโลล่ากันนะครับ ปรินซ์ออยเกน ซุยกากุ อ๋อ ขอสักครู่ คองโก ฮิบิกิ อันนี้ขอ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องไปหนึ่ง มีฮิบิกิ ฮิบิกิ แล้วก็โค โคนั่นเอง อ่า ทีนี้หน่วย squad แรก หน่วยแดง หน่วยแดงคือมีทั้งหมด หกคนนะหน่วยน้ำเงินจะสับไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้ผมก็คือเป็นการ์ดเครื่องรางนะ แต่เวลาแบบว่าจริงๆผมสามารถเอามาเล่นเกมเป็นการ์ดได้ด้วยเพียงแค่มีเหรียญเดียวกับการ์ดก็เล่นได้แล้ว โอเค เปิดหน่วย squad เอ็ม ซี บิสมาร์ค โอ้ มีวาสด้วย วาส ผู้ชายคนแรก บรีสก็มาด้วย โอ้โห ดีจังเลย แล้วก็นางาโตะ โชกากุกับบรีสก็มา มา โอเค จะมาสาธิตการเล่นกัน จะมีนางาโตะด้วย โอเค มา front line กัน คือผมจะเริ่มจากวิธีการเล่นก็คือ จะเป็นการเรียงตามลำดับใครก็ได้ เรียงลำดับใครก็ได้ อ่า หมายความว่าจะให้คนไหนสู้ก็ได้ มันก็เป็นกติกาง่ายทั่วไปเหมือนกันเกมทั่วไปนี่แหละ โอเค ผมจะให้โคสู้กับ เอ็ม สี่ โคออกเป็นหัว ก้อยออกเป็น เอ็ม สี่ เริ่ม เอ็ม สี่ แพ้ แพ้ไปหนึ่ง โอเค บิส โอเค ต่อไปจะให้อัพโลล่าสู้กับบิสมาร์หรือโคจะสู้กับบิสมาร์ก็ได้นะ หรืออัพโลล่าดีกว่า อัพโลล่าหัว บิสมาร์ก้อย เริ่ม โอเค อัพโลล่าแพ้ อัพโลล่าแพ้เลย ตอนนี้ฝ่ายทั้งคู่เสียทั้งคู่นะครับ ขอไปวาสเป็นหัว บิสออยเกนก้อย อ่าวาสแพ้ วาสแพ้ครับ ต่อไปซุยกากุกับโชคากุ โชคากุหัว โชคากุหัว ซุยกากุก้อย มา ซุยกากุก้อยใช่ไหม โอเคแพ้ รู้สึกว่ามัน มันเสีย <coughs> ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะครับ ยังเสมอกันอยู่ ซึ่งฝ่ายทั้งคู่เสียไปสองแต่ละคนสองคนเลยนะครับ ต่อไปคองโกกับบริสบริสหัวคองโกก้อย มา โอ้บริสแพ้ ตอนนี้โอเค ถ้าสังเกตว่าตอนนี้ฝ่ายฝ่ายแดงอ่ะเหลือสี่ใบ แต่ฝ่ายนู้นเหลือสามใบ แล้วก็ทีเนี้ยถ้าอีกคนนึงถ้าอ่า ถ้านางถ้านางาโตะแพ้นั่นคือฝ่ายนั้นจะชนะเลยนะ นางาโตะหัว ฮิบิกิก้อย โอเค โอเค ตอนนี้ถือว่าเสมอกันละ เอ๊ะใช่ไหมวะ ไม่ใช่ใช่ใช่ โอเค ตอนนี้เหลือสามคนแล้ว ซึ่ง โอเค มีกรณีถ้าเหลือสามคนนะ ถ้าเหลือสามคนทั้งคู่ ไม่ใช่หมายความว่าสองคนสุดท้ายนี้ อันนี้จะไม่ใช่แบบว่าอ่าไม่ได้หมายความว่าจะชนะทันที แต่ ต้องสู้ให้จนกว่าเหลือเพียงแค่ ต้องให้เหลือแค่ฝ่ายตรงข้ามแค่คนเดียว นั่นหมายความว่า ถ้าตัวเองมีสามคนและชนะได้หนึ่งคน หรือสองคนชนะได้หนึ่งคน นั่นแปลว่าก็จะชนะทันที อ่า เดี๋ยวอธิบายใหม่ คือ ถ้าฝ่ายนี้มีสามคน แต่ฝั่งนี้มีหนึ่งคน นั่นถือว่าฝ่ายนี้จะชนะ แต่ถ้าหรือสองคนก็สามารถชนะภายในใบเดียวได้ นั่นแหละ มา เริ่มกันต่อ โคบิสมาร์คโคหัว บิสมาร์คก้อย โอ้ บิสมาร์คแพ้ บิสมาร์คแพ้ บิสออยเกนหัว โชกากุก้อย โอ้ โอเค สรุปแล้ว ตัวอย่างง่ายๆแค่นี้ แค่นี้ ทีมที่ชนะได้แก่โคปรินซ์ออยเกนและโคงโก ทีมที่ชนะนะครับ โอเคได้มาติวเตอร์เอ้ยได้มาจอติวทรมาน <laughs> นี่แหละคือตัวอย่างสั้นๆนะครับ โอเคเป็นยังไงกันบ้าง ก็เป็นแบบเกมมินิเกมเล่นง่ายๆ แบบง่ายมากๆ สั้นๆ ง่ายๆ ถ้าใครมีกติกาหรือว่าอะไรเกิดปัญหาเพิ่มก็แล้วแต่ความตัดสินใจ ซึ่งปกติผมจะพกการ์ดนี้ในกรณีที่แบบว่าเออไว้เป็นการอ่านจิตใจชั่วคราวหรือแบบทำให้ตัวเองเออมีที่พึ่งจิตใจนิดหน่อย แล้วก็เป็นเหมือนเครื่องรางประมาณพกติดตัว แต่ก็สามารถเอาไว้เป็นการ์ดเกมและเล่นได้ด้วยนะ บางทีถ้าให้เพื่อนเล่นก็ง่ายมาก easy simple มากเลย แค่มีเหรียญกับอันนั้นก็เรียบร้อย โอเค ทีนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำตัวไปก่อน ก็ หวังว่าคงจะชอบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ